ดูดวงโชคลาภ สิบสอง ราศีนะครับ พร้อมกับเคล็ดลับเสริมดวงเฮง แล้วก็สีนำโชค เลขนำโชคนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ TheMagiccode นะครับ หมอแมนพลังเลขนะอยู่กับผมอาจารย์แมนหรือว่าหมอแมนนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับกับคลิปสุดพิเศษก็คือเรื่องของการดูดวงโชคลาภ สิบสอง ราศีนะครับ พร้อมกับเลขนำโชค สีนำโชคนะครับงวดที่แล้วก็รู้สึกว่าจะหลุดไปไปเข้าเนี่ยเลขวันเกิดนะครับ ก็มีหลุดบ้างเข้าบ้างนะครับนะเวลาเข้าเนี่ยก็นำมาบอกกันว่าเข้า เวลาหลุดก็บอกกันตรงๆนะครับ ก็หวังว่าจะติดตามกันเสมอไปนะครับ ในเรื่องราวของดวงชะตา คราวนี้วันนี้พิเศษสุดด้วยนะครับ จะมีเคล็ดลับเสริมดวงเฮงให้ด้วยนะครับ ในเรื่องของการไปทำบุญหรือว่า แนวทางการเสริมชะตานะครับ จะไปทำบุญที่วัดก็ได้ หรือว่าจะไปทำบุญทำทาน สถานสงเคราะห์ต่างๆ นอกวัดก็ได้นะครับ เอาครับ หากท่านเข้ามาแล้วแล้วยังไม่เคยกด ติดตามนะครับ หมอแมนก็เชิญชวนให้ท่านกดติดตามนะครับ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับสำหรับช่องทางการติดตามต่างๆ ก็ใต้คลิปเลยนะครับ เดี๋ยวจะใส่ไว้ตรงคำอธิบายนะฮะ เอาละครับ เข้าสู่เนื้อหาของเราในวันนี้นะครับ มีครบทั้ง สิบสอง ราศีนะครับ มาเร็วเคลมเร็ว ราศีเมษก่อนนะครับ ราศีเมษนะครับ ในงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคมนะสามสิบ ธันวาคมนะครับ แนวทางการเสริมชะตานะ แนวทางการเสริมชะตาเลยนะครับ ทำเกี่ยวกับของมีคมก่อนนะครับ เพราะว่าเมษได้อิทธิพลของอังคารเนี่ยมาทับลัคนาเป็นเกษตราธิบดี อยู่คู่มฤตยูนะครับ เป็นดาวคู่ภัยอาเพศ คู่แบบเสียหายเรื่องของอุบัติเหตุต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะนั้นทำบุญเสริมชะตาแล้วเป็นการทำบุญเนี่ยแก้เคล็ดในดวงด้วยนะครับ หรือว่าใครที่อยากจะไปบริจาคของก็เน้นเป็นพวกของเล่นนะครับ อุปกรณ์ทางการกีฬาก็ได้นะครับ ลูกฟุตบอลก็ได้ ไม้ไม้ปิงปองก็ได้นะครับ ใครจะบริจาคเป็นโต๊ะตีปิงปองเลยก็ได้นะครับ หรือเป็นจักรยานก็ได้นะครับ นี่เป็นแนวทางการเสริมชะตาอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับสำหรับชาวราศีเมษ แล้วก็เลขนำโชคของชาวราศีเมษนะครับ สามหมายเลขได้แก่ สอง สาม แปด นะสอง สาม แปด สีนำโชคก็คือสีขาวสีชมพูแล้วก็สีน้ำตาลนะครับ ต่อมาชาวราศีพฤษภนะครับ พฤษภเนี่ยนะครับ แนวทางการเสริมชะตานะครับ เน้นว่าเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นความตายนิดนึงนะครับ เพราะว่าพระราหูนั้นทับลัคนาอยู่ <laughs> ยังไม่ได้หนีไปไหนนะครับ ก็คือทำเกี่ยวกับผ้าขาวห่อศพนะครับ หรือแม้กระทั่งโลงศพนะทำบุญโลงศพก็ได้ ผ้าขาวห่อศพก็ได้นะครับ ทำบุญเกี่ยวกับศพไม่มีญาติ หรือใครจะไปล้างป่าช้าก็ได้นะครับ เหล่านี้ก็คือเป็น มงคลบุญที่เสริมชะตาคุณเป็นอย่างดีนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เน้นเลยก็คือว่าการทำบุญด้วยเสื้อผ้านะครับเครื่องนุ่งห่ม นะครับ เพราะว่าดาวศุกร์นั้นเล็งลัคนาอยู่ด้วยนะครับจะเป็นคนที่เขาไม่ไม่ไม่ได้มีสตุ้งสตางค์ก็ได้หรือคุณจะไปเลี้ยงอาหารไปออกโรงทานก็ได้นะครับเพราะดาวศุกร์ที่เล็งลัคนาอยู่ดาวศุกร์หมายถึงเสื้อผ้าและอาหารนะครับส่วนเลขนำโชคนะครับชาวราศีพฤษภนะครับสามหมายเลขได้แก่ แปดหกเจ็ดนะครับแปดหกเจ็ดสีนำโชคได้แก่สีน้ำตาล สีกรมท่านะครับแล้วก็สีม่วงทึบๆนะฮะ ต่อมาครับชาวราศีมิถุนนะฮะมิถุนหรือว่าเมถุนนะครับดาวอังคารเนี่ยมีผลมีอิทธิพลต่อดวงชะตาพอสมควรเพราะว่าเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะในรอบนี้ก็ต้องบอกว่ามิถุนเองก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับได้อิทธิพลจากทั้งอังคารนะครับแล้วก็ดาวอาทิตย์ด้วยที่ได้เป็นเทวีโชคแล้วก็เล็งลัคนานะครับแนวทางการเสริมชะตานะครับเน้นที่ของมีคมก่อนอันดับแรกเพราะว่า มีอังคารเป็นโชคลาภอังคารหมายถึงของมีคมนะครับต้องได้ลาภจากของพวกนี้นะครับเน้นของมีคมนะครับใครที่สุขภาพดีนะครับก็บริจาคเลือดนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับคุณอาจจะทำบุญเกี่ยวกับเด็กก็ได้นะครับจะบ้านเด็กกำพร้าก็ได้จะเป็นบ้านเด็กพิการก็ได้นะครับเพราะคุณมีดาวจันทร์ที่ทับลัคนาในวันที่สามสิบธันวาคมดาวจันทร์นั้นหมายถึงหญิงสาวแล้วก็เด็กนะครับนะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือน้ำด้วยนะครับทำบุญด้วยน้ำดื่มก็ได้หรือสายยางก็ได้นะครับสายยางเนี่ยถ้าคุณซื้อสายยางไปเนี่ยมันจะเน้นเรื่องการงานด้วยมันจะได้ทั้งโชคลาภทั้งการงานทั้งการเงินด้วยนะครับถ้าเป็นสายยางนะไปที่ร้านวัสดุก่อสร้างเนี่ยทำบุญด้วยสายยางยาวสิบห้าเมตรนะครับถ้าน้ำดื่มเนี่ยสิบห้าขวดนะครับก็ลองไปทำดู เลขนำโชคนะครับชาวราศีมิถุนได้แก่สอง หนึ่ง สาม สีนำโชคได้แก่สีขาวสีแดงแล้วก็สีชมพูนะครับต่อมาชาวราศีกรกฎนะครับนะกรกฎนี่เราบอกว่ามีดาวที่เป็นดาวบาปเคราะห์แล้วก็เป็นดาวใหญ่ที่มีผลต่อดวงชะตาพระเสาร์เล็งลัคนาอยู่พระราหูเป็นโชคเป็นลาภอยู่ในเรือนลาภะแล้วก็พระฤหัสก็เล็งลัคนาอยู่นะครับเพราะนั้นเนี่ยสามดาวใหญ่เลยนะครับให้คุณไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการล้างป่าช้า ล้างป่าช้าทำบุญพระขาวห่อศพทำบุญลงศพทำบุญศพไม่มีญาตินะครับเหล่านี้ถือว่าได้ทั้งหมดแล้วก็ ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินนะครับ บริจาคที่ดินให้วัดนะครับทำบุญ ซื้อที่ดินที่เขาซื้อที่ร้อยหนึ่งสองร้อยอะไรเงี้ยนะครับหรือแล้วแต่ความความสะดวกของคุณก็ได้นะครับตรงนี้ไม่ได้มีผิดมีถูก นะครับก็ไปทำนะเออลองไปทำดูถือว่ามีเกณฑ์ที่ได้โชคเหมือนกันนะครับเล็กๆเบาๆไม่ได้เยอะนะครับ ก็สำหรับเลขนำโชคนะครับราศีกรกฎได้แก่เจ็ด ห้า แปดนะครับเจ็ด ห้า แปดสีนำโชคก็ได้แก่สีม่วงสีส้มสีน้ำตาลเข้มๆนะครับ ต่อมาครับชาวราศีสิงห์นะครับแนวทางทำบุญเสริมชะตาก็คือทำบุญเกี่ยวกับน้ำนะครับคุณจะบริจาคคูลเลอร์น้ำก็ได้ให้กับ บ้านเด็กกำพร้าสถานสงเคราะห์ต่างๆนะครับซื้อน้ำดื่มถวายวัดก็ได้นะครับสิบห้าขวดสิบห้าแพ็คนะครับแล้วก็บริจาคเนี่ยจะเป็นน้ำน้ำดื่มก็ได้หรือว่าจะทำบุญที่เกี่ยวกับค่าน้ำของวัดก็ได้นะครับเป็นค่าน้ำค่าไฟวัดก็ได้นะครับตรงนี้ก็แล้วแต่คุณสะดวกนะฮะ มีเกณฑ์ได้โชคอยู่พอสมควรสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับเลขนำโชคนะครับสามหมายเลขได้แก่สองหนึ่งเก้านะสองหนึ่งเก้าสีนำโชคคือสีขาวสีแดงนะครับ ต่อมาราศีกันนะครับ ราศีกันเน้นในเรื่องของอาหารการกินเพราะว่าคุณมีดาวศุกร์เป็นปฐมเกณฑ์นะครับถึงแม้จะเป็นประเกษตรคือไม่สมบูรณ์มีเกณฑ์ได้โชคเหมือนกันแต่ว่าจะไม่ได้เยอะเล็กๆน้อยๆอย่าลืมว่าดาวศุกร์คือดาวโภคทรัพย์เนี่ยแล้วมันเป็นปฐมเกณฑ์หมายถึงได้โชคแต่ว่ามันเป็นประเกษตรแสดงว่าโชคเนี่ยมันก็หน่วยลงมาหน่อยนึงนะครับตามเปอร์เซ็นต์แล้วมันดุบั่นทอนมานี่ก็ว่านตามตรงนะครับราศีกันเน้นในเรื่องของการใส่บาตรตอนเช้าก็ได้นะครับอาหารการกินถวายเพลพระก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเป็นบุญบริจาคก็ไปเลี้ยงอาหารนะครับคนยากคนจนหรือเด็กๆทำบุญด้วยเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มก็ได้นะครับ เหล่านี้ถือว่าได้ทั้งหมดหรือคุณอยากจะออกโรงทานก็ได้นะครับ <coughs> ราศีกันนะครับเลขนำโชคของราศีกันก็คือหกเจ็ดห้านะครับหกเจ็ดห้าสีนำโชคได้แก่สีน้ำเงินสีม่วงสีส้มนะครับต่อมาราศีตุลนะครับราศีตุลเนี่ยถือว่า มีดาว เอ่อเขาเรียกว่าเป็นดาวบาปเคราะห์นะครับ ที่เล็งลัคนาอยู่มีอิทธิพลมากคือดาวพระอังคารแล้วก็ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภนะด้านแหน่งเป็นเทวีโชคสองดวงนี้เน้นๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำทำบุญเกี่ยวกับของมีคมก่อนวันนี้หลายราศีนะครับทำเกี่ยวของมีคมแบบเยอะมากนะครับสงสัยใบมีดโกนกรรไกรเต็มวัดแน่เลยนะครับ <laughs> คุณก็ลองไปทำดูนะครับทำบุญของมีคมนะครับหรือว่าจะเป็นพวก อุปกรณ์ทางการกีฬานะครับทำให้เด็กๆก็ได้แล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับแสงแสงสว่างนะครับเพราะคุณมีดาวอาทิตย์ที่โดดเด่นแสงสว่างในที่นี้คุณก็ทำด้วยไฟฉายก็ได้หลอดไฟก็ได้เติมน้ำมันตะเกียงนะครับก็ได้หมดเลยนะครับ เลขนำโชคของราศีตุลนะครับราศีตุลนี่ถือว่ามีเกณฑ์รับโชคอยู่พอสมควรนะครับเลขนำโชคครับสามหมายเลขก็คือเลขหนึ่งเลขสามเลขศูนย์นะครับหนึ่งสามศูนย์ แล้วก็สีนำโชคได้แก่สีแดงสีชมพูนะครับต่อมาราศีพิจิกนะครับราศีพิจิกเน้นในเรื่องของ น่ากลัวน่ากลัวหน่อยนะครับแนวแนวแนวทางการทำบุญเสริมชะตาพิจิกทำเกี่ยวผ้าขาวห่อศพนะครับทำเกี่ยวศพไม่มีญาตินะครับแล้วก็ทำเกี่ยวกับเด็กด้วยนะครับว่าพิจิกเนี่ย หมอแม่เห็นว่าตำแหน่งดาวปุตตะเนี่ยนะครับดาวปุตตะเนี่ยโยกเขาเรียกว่าเป็นสามแกนลัคนานะครับมันเป็นนิดด้วยแสดงว่าคุณอาจจะมี อะไรที่มันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของบุตรบริวารหรืองานใหม่หรือโชคลาภเนี่ยครับการเสริมตรงนี้มันก็ช่วยเสริมให้อะไรมันง่ายขึ้นคุณอาจจะได้งานง่ายขึ้นอาจจะมีลูกง่ายขึ้นนะครับอาจจะมีโชคลาภง่ายขึ้นนะครับก็ลองไปทำดูนะครับ ราศีพิจิกเนี่ยทำผ้าขาวห่อศพเลี้ยงอาหารเด็กนะครับทำบุญเกี่ยวกับเด็กแล้วก็หรือไม่ก็เด็กพิการก็ได้ช่วยเหลือคนพิการก็ได้นะครับ เลขนำโชคนะครับสามหมายเลขก็คือหกแปดเจ็ดนะครับหกแปดเจ็ดสีนำโชคก็คือสีกรมท่าสีน้ำตาลแล้วก็สีม่วงนะครับ ต่อมาราศีธนูครับราศีธนูเนี่ยแนวทางก็คือเน้นการทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างเลยเพราะว่าคุณมีดาวอาทิตย์ที่เป็นเทวีโชคเนี่ยทับลัคนาราศีอยู่นะครับ อาทิตย์เนี่ยมีผลต่อคุณมากเลยในช่วงนี้นะแล้วก็ทำเกี่ยวกับพวกหนังสือสวดมนต์ด้วยนะครับเพราะว่าหนังสือสวดมนต์หรือโบชัวต่างๆเนี่ยเพราะดาวพุธก็ทับลัคนาพร้อมกับดาวเกตเลยนะเกตคือวัดนะพุธนี่คือกระดาษนะเพราะฉะนั้นก็คือโบชัวหรือว่าแผ่นพับบทสวดมนต์นั่นแหละนะครับหนังสือสวดมนต์ได้หมดนะครับ ราศีธนูนะครับยังสามารถที่จะทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำดื่มได้ด้วยนะครับนำไปถวายวัดก็ได้หรือว่าคุณจะเอาไป เขาเรียกเขาเรียกว่าบริจาคก็ได้นะครับเพราะว่าคุณมีดาวจันทร์ที่เล็งลัคนาอยู่นะครับชาวราศีธนูถือว่ามีเกณฑ์ที่ได้รับโชคเลยนะครับราศีธนูเนี่ยมีเกณฑ์ที่มีโชคนะครับสามหมายเลขนะครับได้แก่หนึ่ง สอง เก้านะหนึ่ง สอง เก้านะครับแล้วก็สีนำโชคคือแดงกับขาวนะครับ ต่อมาราศีมังกรนะครับ มังกรเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของไปทางวัดทางวาจะเยอะก็คือว่าทำบุญเกี่ยวกับพระ พระที่อาพาธนะครับพระสงฆ์อาพาธนะครับนะ มังกรเนี่ยนะเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยก็ทับลัคนาราศีอยู่นะครับ ทำบุญเกี่ยวกับที่ดินนะครับซื้อที่ดินถวายวัดนะครับแล้วคือมังกรเนี่ยทำได้หลายอย่างเน้นทำหลายอย่างนะครับ มังกรสามารถออกโรงทานได้นะครับเพราะว่ามีดาวศุกร์อยู่อยู่ในตำแหน่งลาภะเป็นโชคลาภนะครับออกโรงทานได้ตักบาตรธรรมดาก็ได้ทำบุญด้วยของหอมอย่างเงี้ยพวกพวงมาลัยอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือผ้าขาวห่อศพนะครับเพราะว่าคุณมีดาวศุกร์ที่เล็งพระราหูเนี่ยสัมพันธ์กับเรือนชะตาอยู่ ดาวศุกร์เนี่ยเราหมายถึงผ้านะครับหรือว่าเสื้อผ้า พระราหูเราหมายถึงผีนะครับวิญญาณนะครับหรือคุณจะทำบุญด้วยการซื้อเครื่องสำอางแต่งหน้าศพก็ได้นะครับก็ลองดูนะ แล้วสำหรับเลขนำโชคนะครับราศีมังกรมีสามเลขก็คือเจ็ด ห้า หกนะครับเจ็ด ห้า หกสีนำโชคก็แก่สีม่วงสีส้มแล้วก็สีน้ำเงินนะครับ ต่อมาราศีกุมนะครับราศีกุมเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนเพราะในตำแหน่งโชคลาภนั้นมีดาวพุธดาวอาทิตย์ดาวพระเกตนะครับแนวทางก็คือทำเกี่ยวกับแสงสว่างนะครับเติมน้ำมันตะเกียงก็ได้ทำเกี่ยวกับหลอดไฟก็ได้นะครับแล้วก็การน้ำร้อนก็ได้นะครับที่หมอแมนแนะนำไปในรอบนี้หลายราศีเลยเพราะว่ามีดาวจันทร์ซึ่งแปลว่าน้ำเนี่ยเล็งกับดาวอาทิตย์อยู่นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเกี่ยวกับพวกหนังสือสวดมนต์นะครับแผ่นพับแบบแผ่นพับโบชัวนะครับเกี่ยวกับพวกบทสวดมนต์ต่างๆก็ทำแล้วดีนะครับทำเลยนะเออมีเกณฑ์ได้โชคจากพวกแบบคู่ครองอะไรอย่างเงี้ยหรือบุตรบริวารด้วยนะสำหรับราศีกุมนะครับเพราะว่าจันทร์กับพุธสัมพันธ์กันดีมากนะครับ ถือว่ามีโชคเลยราศีกุมถือว่ามีโชคเลยนะครับสามหมายเลขของราศีกุมนะครับได้แก่ สามหนึ่งเก้านะครับสามหนึ่งเก้านะครับสีนำโชคก็คือสีชมพูสีแดงนะครับต่อมาครับราศีสุดท้ายคือราศีมีนนะครับราศีมีนเนี่ยดาวเสาร์เป็นโชคเป็นลาภเป็นเกษตราธิบดีมั่นคงสมบูรณ์หนักแน่น เพราะฉะนั้นเนี่ยทำเกี่ยวกับเสาเนี่ยดีที่สุดเสาเนี่ยอันดับแรกคือดินเพราะฉะนั้นทำบุญบริจาคที่ดินก่อนเสาหมายถึงคนแก่นะครับทำบุญให้คนชรานะครับไปบ้านพักคนชราก็ได้ไปเลี้ยงอาหารไปซื้อของซื้อแพมเพิร์สซื้อของใช้ของกินได้หมดนะครับหรือจะบริจาคเป็นทรัพย์ปัจจัยก็ได้นะครับให้แก่บ้านพักคนชรานะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเกี่ยวกับพระสงฆ์ที่อาพาธนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นนิจก็คือไม่ไม่สมบูรณ์คือเขาเรียกว่าเสื่อมค่าด้อยค่าพระรหัสแปลว่าพระนะครับเพราะนั้นพระที่เสื่อมค่าเป็นลาภพระที่เสื่อมเป็นลาภ <laughs> เออพระพระที่ไม่ไม่ปกติอ่ะเป็นลาภนะคุณก็เลยต้องไปทำเกี่ยวกับพระที่อาพาธไงพระที่ป่วยอาการไม่ปกติก็ไปลองไปทำซะนะครับก็ หวังว่าจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ทำได้ก็คือเกี่ยวกับพวกผ้าขาวห่อศพด้วยนะครับเพราะว่าราศีมีนเนี่ยมีดาวพระราหูสัมพันธ์เรือนชะตาด้วยนะครับแล้วก็มีดาวศุกร์ดาวศุกร์แปลว่าผ้าพระราหูคือวิญญาณหรือผีเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็ลองดูนะหวังว่าจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยสำหรับ เลขนำโชคนะครับราศีมีนก็คือแปดเจ็ดห้านะครับแปดเจ็ดห้า สีนำโชคก็คือสีเทาดำน้ำตาลนะครับสีม่วงนะครับแล้วก็สีส้มนะ มีนนี่ก็ถือว่ามีโชคราศีหนึ่งเลยนะครับ เอาละครับก็ครบถ้วนนะครับวันนี้สิบสองราศีนะครับอาจจะไม่ได้พูดรายละเอียดอะไรมากมายก็มาบอกกันเลยว่าแนวทางการเสริมชะตาเนี่ยนะในช่วงวันที่สามสิบธันวาคมหกสามเนี่ยพร้อมกับเลขนำโชคสีนำโชคของแต่ละราศีเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวคุณก็รอดูในคลิปที่เอ่อเป็นวันเกิดอีกทีแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าราศีเนี่ยออกมาเป็นแบบนี้ถ้าเกิดไปตรงกันในวันเกิดคุณก็ลองลุ้นดูนะครับอันไหนไม่ตรงกันก็บั่นทอนออกไปนะครับเดี๋ยวก็ได้คำตอบเองนะที่เหลือสีอะไรที่มันชัวร์ที่สุดอันนั้นก็สีนั้นแหละนะครับ เอาละครับก็หวังว่าจะชื่นชอบและเป็นประโยชน์นะครับหากท่านชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับแล้วพบกับหมอแมนได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ